ล้างง่ายๆค่ะ ล้างง่ายๆ เห็ดเผาะหนังล้างง่ายๆ สูตรนี้ มา มาค่ะ มาดูวิธีล้างเห็ดเผาะหนัง เนี่ย มีกระจาด มีกระจาด ล้างง่ายค่ะ มีกระจาดน้อย นี่ กระจาดน้อยมาก เห็ดเผาะหนัง <laughs> เนี่ย เอาใส่กระจาด ล้างง่ายค่ะ แบบนี้ มือเฮา ถู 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 ถูไปตามกระจาดเนาะค่ะ กระจาดก็สิเป็นเส้นแบบนี้ เวลามีดินติดอยู่นำดอกเห็ด มันก็สิออกง่ายค่ะ ล้างแล้วไวค่ะ แบบนี้เนาะ คุณยายสิพาล้าง ล้างเห็ดเผาะ วิธีนี้ง่ายสุด บ่ต้องเฮ็ดนานเลยค่ะ นี่ เห็นบ่ เกลี้ยงคราวเดียว เห็นบ่ เกลี้ยง ดินก็บ่ติด เดี๋ยวเด้อ คุณยายไปหามาใส่ไว้อีก สิล้างไปเรื่อยๆ เห็ดเผาะก็สิหลายอยู่ค่ะ เห็ดเผาะหนัง สิมีขี้ฝุ่นติดไปเลย เวลาเฮาล้างฝุ่นก็สิติดขอบๆ เป็นตะแกรงเนี่ย กระจาดนี่ค่ะ กระจาด <laughs> กระจาดเหลือใช้เฮา ถ้าเฮาลูบแฮง เห็ดอ่อนๆ ก็สิแตกเลย เห็ดอ่อนแตกค่ะ มันสิแตก แล้วค่อยๆ ล้าง ค่อยๆ ค่อยๆ เฮ็ดจั่งซี้ไป เนี่ย ล้างง่ายค่ะนี่ เฮ็ดแบบนี้ง่ายง่าย เดี๋ยวคุณยายก็สิเอาไอ้อันนี้สิติดอยู่กระจาดนี่ เห็นว่าเวลาเฮาล้างเนาะ ก็สิมีขี้ฝุ่นติดอยู่กระจาด เฮาก็ไปเคาะออกก่อน เคาะออกก่อน จั่งกลับมาล้างใหม่ ใส่ขยะค่ะเนาะ มาล้างอีก วน วนไป วน วนไปทางเดียว เฮ็ดง่ายค่ะ เฮ็ดง่าย ถ้ามีกระจาดนี่คือเฮ็ดง่าย ก็สิเอามือถู ก็เอามีดขูดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาเอามีดขูดก็ใช้เวลาโดน แต่เฮาเฮ็ดแบบนี้ มือคุณยายก็บังเนาะ เฮาก็สิหมุนไปรอบเดียว หมุนไปแบบนี้ ทางเดียวกัน นี่ แค่นี้ ง่ายๆ นี่ แค่นี้ เนี่ย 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 เฮาสิเฮ็ดสองรอบเด้ก็แล้วค่ะ บ่ได้เฮ็ดโดนเด้ มันก็สิเกลี้ยง เกลี้ยง เห็นบ่ คันฮู้ได้ ฮู้จั่งใดคือว่าเกลี้ยง เพราะว่าเห็ดมันเป็นดอกสีดำ เอามือจับจั่งซี้มันก็สิลื่นๆ ลื่นๆ เลยค่ะนี่ ลื่นๆ นี่ นี่ เห็ดนี่ ดอกเห็ดก็สิลื่น ก็สิบ่เป็นสากๆ เนาะ สิลื่น เห็นบ่นี่ จับไปก็สิลื่นคือเกลี้ยงแล้วนี่ คุณยายก็สิใส่แยกออกไว้ก่อน แยกออกไว้อีกชามหนึ่ง แล้วก็มาล้างอีก แล้วก็สิมาเฮ็ดแบบนี้อีก ตอนนี้เราบ่ทันได้ ไอ้นี่ค่ะ เราเน้นเอาดินออกก่อนนี่ เน้นเอาดินออกจากดอกเห็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ รอบแรกนี่ เสร็จแล้วเราก็แยกไว้ เราเฮ็ดแบบนี่ หมุนๆ ไปรอบๆ เดียวกันนี่ เห็ดนี่ ทางเดียวกัน รอบไปทางเดียวกัน เห็ดก็สิลื่น ลื่นออกมา ที่บ่มีขี้ดิน เห็นบ่คะ นี่ ดินก็สิออกไปตาม <laughs> เนี่ย ออกมาตามตะแกรง <coughs> รูตะแกรงนี่นะคะ รูกระจาดนี่ พอเราเฮ็ดแบบนี้นี่ แบบนี้แล้ว จุ่มน้ำก่อน เราก็ไปพักไว้อีก เราก็สิไปพักไว้อีกชามหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปพักไว้อีก เดี๋ยวจั่งล้าง เดี๋ยวเราจั่งล้างน้ำ ตอนนี้เน้นเอาดินออกก่อนเนาะค่ะ เราสิเอาดินออก เพราะว่าเห็ดเผาะนี่ดินหลายนะ ดินหลาย เห็ดเผาะสิดินหลาย แล้วไวค่ะ เฮ็ดแบบนี้ แล้วไว ก็เราสิมาซาว ซาวแล้วก็มาขูด คุณยายก็สิล้างแบบนี้ สูตรของคุณยายดอกค่ะ <laughs> สูตรไผสูตรลาวเนาะ เฮาอยากได้ไว เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ อยากแล้วไวเนาะค่ะเนาะ ล้างเห็ดเผาะแล้วไว คุณยายก็สิเฮ็ดสองรอบนี่ค่ะ แบบนี้ เห็นบ่ ก็ลื่นมือแหละ เห็นบ่ ตอนแรกก็สิสากๆ มือ คือขี้ดินติดเนาะค่ะเนาะ มันสิสากมือ นี่เห็นบ่ ลูบแค่นี้ก็ลื่นละ ลื่นละ เห็นไหม คุณยายก็สิเอาไปพักไว้ในอีกชามหนึ่ง ชามที่คุณยายเตรียมไว้นี่ค่ะ คุณยายก็สิพักไว้นี่ พักไว้นี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวจั่งล้างอีก ล้างน้ำที่นี่ ตอนนี้เฮาเน้นเอาดินออกก่อนเนาะ เน้นเอาดินออกค่ะ หมุน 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 แป๊บเดียว แต่เฮ็ดทีละหน่อยกะ กระจาดคุณยายอันน้อย คุณยายบ่กระจาดใหญ่อันน้อย ถ้าอันกระจาดอันใหญ่นี่ แล้วไวค่ะ แล้วไวก็เอากระจาดอันใหญ่ใส่กะละมังใหญ่ๆ เนาะ แล้วไว เห็นบ่ แล้วก็สิเกลี้ยงคราวเดียว เดี๋ยวคุณยายก็จะสิเอาฝุ่นเนี่ย ที่ออกจากเห็ดนี่ เคาะออกก่อนค่ะ เห็นบ่ ขึ้นมาทีละนิด ขึ้นมาทีละนิด มาทีละนิด เกลี้ยงไวไวค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เกลี้ยงแป๊บเดียว จะมีแต่กระจาดอันใหญ่แฮงแล้วไว แล้วแป๊บเดียว เห็ดเผาะหนังล้างง่าย เห็นบ่ ก็สิลื่นมือเฮา แป๊บเดียวก็ฮู้ค่ะ เห็ดเผาะหนังค่ะ เห็ดเผาะหนัง อีก <laughs> ช่วงนี้สิเป็นช่วงเห็ดเกิดเนาะค่ะ ช่วงว่าหั้นที่คุณยายไปเนี่ยคือจิ้งหรีด ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดเผาะอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ ช่วงนี้อาหารบ้านเฮาหลาย หน้าฝน ฝนตกมาเดี๋ยวก็หน่อไม้ เดี๋ยวก็สิมีหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ก็สิเกิด นั่น เห็นบ่ เนี่ย เขาสีดำซื่อๆ เด้ค่ะ นี่สีดำซื่อๆ แต่ว่าเกลี้ยงเลยเด้ นี่จับแบบนี้สิบ่สากมือเลยเด้ อีก <laughs> บ่ทันได้แล้วเด้อค่ะ ยังหลายอยู่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆ นะ เกลี้ยงละ เห็นบ่ ถ้าเฮาหมุนไปโดน ก็สิเข้าไปฮอดเนื้อเห็ดเด้ค่ะนี่ มันสิเข้าไปเนื้อเห็ด เห็ดก็อ่อนๆ อยู่ค่ะนะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนค่ะ เห็ดเผาะหนังค่ะ นี่แค่นี้ค่ะ อุปกรณ์เฮา นี่ อุปกรณ์เฮา มีแค่หม้อกับกระจาดน้อยเนาะค่ะเนาะ อยู่ห้องแคบๆ ก็ล้างง่ายเด้อค่ะเด้อ อยู่ห้องกว้างๆ เฮาก็เอาชามแบบใหญ่ กะละมังแบบใหญ่ ค่ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนัง ล้างง่ายๆ ค่ะ นี่ เอาใส่ทีละแค่นี้แหละ คุณยายเฮ็ดเนาะ นี่ ทีละแค่นี้ ล้างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ กระจาดกับหม้อเนาะค่ะ บ่ต้องเอาไอ้กะละมังใหญ่ก็ได้ ถ้าแบบนี้ <laughs> นี่ค่ะ ล้างง่ายๆ ล้างง่ายๆ เนี่ย ก็ลื่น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  แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ กลิ่นก็สิออกไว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  คุณยายเฮ็ดรอบหนึ่งเนี่ย รอบสอง รอบสอง เฮาเฮ็ดนานมัน เห็ดอ่อนๆ มันก็สิแตกเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮ็ดนาน แป๊บเดียว นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เห็ดงามๆ ค่ะ ล้างบ่โดนจักเม็ดค่ะ ล้างง่าย ใส่กระจาดนี่ค่ะ นี่ นี่แหละ นี่แหละ เอาแค่เอามือถูถูถูนำกระจาดนี่ ร่อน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  มันก็เกลี้ยงเกลี้ยงออกค่ะ แป๊บเดียว โอเคค่ะ คุณยายขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ล้างเห็ดค่ะ ล้างเห็ดสูตรคุณยายค่ะ บางคนก็สิทำแบบคุณยายอยู่เนาะค่ะเนาะ ทำแบบเดียวกัน คุณยายว่าง่ายดีค่ะ สูตรนี้เนาะ สูตรนี้เฮ็ดง่าย ล้างง่าย แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ โอเค แล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เห็ดเผาะหนังใหม่ๆ เลยค่ะ คุณยายแกะเบิ่งก็ขาวๆ อยู่เด้อค่ะ ขาวๆ อยู่ แกะอีก ดอกขาวๆ อยู่ค่ะ นะ เห็นบ่ ใหม่ๆ อยู่ เต็มซ้ำนี่พอดี เต็มซ้ำนี่พอดี โอเค ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ทำตามได้ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ง่ายๆ ล้างง่ายๆ ค่ะ ล้างง่ายๆ เห็ดเผาะหนังล้างง่ายๆ สูตรนี้